สวัสดีครับวันนี้ก็มาพูดถึง ตะไคร้นะครับ สำหรับตะไคร้ที่ เราซื้อมาจากตลาดนะครับ หรือว่าเหลือ จากการใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็ สำคัญนะครับอย่านำไปทิ้งหรือว่าใส่ตู้เย็นนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ นำภาชนะนะครับมาใส่น้ำนะครับแล้วนำตะไคร้ ลงไปแช่ไว้นะครับ แล้วก็จะแช่ไว้ ประมาณ14วันนะครับ แต่แค่10วันก็ถือว่ารากเดินแล้วนะครับ อันนี้ครบ14วันแล้วนะครับเดี๋ยวดูรากกันนะครับ จะสังเกตนะครับรากนี่ค่อนข้างจะยาวและแข็งแรงนะครับ ก็เป็นวิธีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการถนอมตะไคร้นะครับให้สดอยู่เสมอและก็ เร่งรากให้ออกนะครับ ด้วยการ เพียงแค่เรานำไปแช่น้ำนะครับ เมื่อ แช่น้ำครบแล้วและรากจะเดินเราก็สามารถที่จะ นำไปปลูกนะครับลงแปลงเพาะชำได้เลยนะครับ หรือจะนำไปใช้ต่อในการทำอาหารก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็นำมา เพาะนะครับ ปลูกลงดินเลยนะครับ สำหรับการปลูกนี่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้น คือใส่ ขุดหลุมแล้วก็ ปลูกลงไปนำดินกลบลงไปแค่นั้นเองนะครับ เมื่อปลูกลงดินแล้วนะครับก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มทันทีนะครับอย่าปล่อยให้แห้งนะครับ รากจะได้เดินได้สะดวกนะครับ